รอฟฮานนะฮะอย่างที่เราได้ทราบเป็นสถานีแห่งความสุขสุขที่ได้เรียนรู้นะครับฉะนั้นแล้วการที่เราได้เรียนรู้ศาสนาเนี่ยหลายคนมองว่ารู้เยอะ แล้วมันมันเครียดมันลำบากเพราะว่ารู้เยอะแล้วก็ต้องต้องปฏิบัติเยอะแต่จริงๆแล้วสิ่งที่รอฟฮานพยายามจะมอบให้นั่นก็คือการที่เราได้เรียนรู้เพิ่มได้เรียนรู้มากๆเนี่ยมันยิ่งเพิ่มความสุขสุขที่ได้เรียนรู้เราอยู่กับความสุขของรอฟฮานถ้าหากว่าวันหนึ่งรอฟฮานต้องจากไปผมเชื่อมั่นว่าหลายคนที่ติดตามเนี่ย ก็คงจะขาดความสุขของชีวิตไปถึงแม้ว่ามันจะเป็นความสุขเล็กๆนะฮะในครอบครัวความสุขเล็กๆ กับบางคนที่บางที คนรอบข้างอาจจะไม่ได้มีมาก บางคนอาจจะขาดการดูแลบางคนอาจจะห่างไกลจากญาติพี่น้อง แต่ว่าวันหนึ่งนะฮะเมื่อเขามีรอฟฮาน นั่นก็คือความสุขเล็กๆที่เขาสามารถที่จะมอบให้กับตัวของเขาได้แต่วันหนึ่งถ้ารอฟฮานขาดไปรอฟฮานหายไปก็แน่นอนความสุขเล็กๆเหล่านั้นของใครบางคนมันก็หายไปด้วยรอฟฮานนะฮะขับเคลื่อน ได้นะด้วยกับ การช่วยเหลือด้วยกับกำลังใจจากพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ติดตามรอฟฮานนะครับเชื่อมั่นว่าหลายคน ก็คงไม่อยากให้รอฟฮานเนี่ย จากไปนะฮะเช่นเดียวกันรอฟฮานก็ไม่อยากจากพี่น้องไป ฉะนั้นแล้วพี่น้องมีส่วนร่วมในการที่จะสนับสนุนรอฟฮานของเราได้นะครับให้อยู่คู่กับพี่น้องไปนะครับหากว่า รอฟฮานสร้างความสุขให้พี่น้อง พี่น้องก็คงไม่ทิ้งรอฟฮานไปไหนฉะนั้นแล้วก็เป็นกำลังใจได้ร่วมกันตรงนี้นะฮะการก้าวเดินไปพร้อมกันครับ